เมนูอาหารประจำสัปดาห์นี้ วันจันทร์ Milk Time นมและเค้กส้ม Lunch Time ข้าวผัดกุนเชียง ยากิโซบะ ผัดผักบุ้งฝอย ไก่ทอดครีมมะนาว เกี๊ยวซ่า ซุปแตงกวายัดไส้ และแอปเปิ้ล Snack Time วาฟเฟิลเบลเยียมและฝรั่ง After Snack โดรายากิไส้ช็อกโกแลต วันอังคาร Milk Time นมและโรลสตรอเบอรี่ Lunch Time ข้าวอบเผือก เส้นใหญ่ราดหน้าหมูนุ่ม แครอทผัดไข่ หมูตุ๋นฟัก ไข่พะโล้ ซุปเต้าหู้หมูสับ และสาลี่ Snack Time ขนมครกสิงคโปร์ และกล้วย After Snack ไทยากิบลูเบอร์รี่ วันพุธ Milk Time นมและเค้กไข่ไต้หวัน Lunch Time ข้าวผัดหมูหยอง ผัดมะระหวานไส้หมู ผัดมักกะโรนีซอสมะเขือเทศ ไก่เทริยากิ ไข่ตุ๋นญี่ปุ่น ซุปเห็ดสามอย่าง และแตงโม Snack Time ชูโรสซอสใบเตย และแก้วมังกร After Snack วุ้นแฟนซี วันพฤหัส Milk Time นมและซาลาเปาไส้ครีม Lunch Time ข้าวอบธัญพืช สปาเกตตี้ครีมเห็ด ผัดเปรี้ยวหวาน หมูทอดคัตสึด้ง สุกี้โรล ซุปฟักทอง และกล้วย Snack Time โตเกียวไส้ปูอัด และสาลี่ After Snack ขนมก้านบัว วันศุกร์ Milk Time นมและชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน Lunch Time ข้าวผัดบรอกโคลี เส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว ไก่ผัดซอสญี่ปุ่น นักเก็ตสูตรโฮมเมด ผัดผักกาดขาว ซุปไข่น้ำ และแก้วมังกร Snack Time ขนมไข่เต่า และแอปเปิ้ล After Snack โดนัทโอวัลติน